สวัสดีครับผมแซมขอมาอัปเดตราคา 4 ประตูตัวเตี้ยเกียร์ธรรมดานะครับ เครื่อง 2.4 ตัว E นะครับนิดนึงนะครับตอนนี้มีการปรับราคาลงมาแล้วนะครับผมราคาจะ แบ่งตามเกรดตามเลขไมล์นะครับผม เป็นปี 18 ทั้งล็อตนะครับล็อตคันนี้ ล็อตกลุ่มนี้จะอยู่ที่ลานจอดแสมขาวนะครับแต่ว่าที่แซมจะถ่ายเนี่ยจะเป็น คันที่จอดอยู่ที่เทพารักษ์นะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับแต่ว่ารถทั้งหมดตอนนี้จะจอดอยู่ที่ลานจอดแสมขาวอยู่ที่บางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับผม โมเดลก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยครับหน้าตาแบบนี้เลยเป็นแบบ 4 ประตูเตี้ยแบบมีหลังคาตัวแคลรี่บอยทรงเสมอเก๋งนะครับแบบนี้ลงเล่มให้ทั้งหมดเรียบร้อยนะครับผมด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้ทั้งหมดนะครับ นี่กระจังหน้าเป็นสีดำเงา นะครับผม จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับแซมแจ้งราคาก่อนเลยที่มีการปรับลงนะครับ <coughs> ถ้ารถ เกรด A เลขไมล์ไม่ข้าม 100,000 นะครับ ราคาจะอยู่ที่ 439,000 บาทนะครับผม แต่ถ้าเกรด B เลขไมล์ 100,000 ไม่เกิน 150,000 เนี่ยจะราคาอยู่ที่ 429,000 บาทนะครับ แต่ถ้าเลขไมล์ 150,000 ขึ้นไปแล้วเนี่ย ราคาเหลือ 389,000 บาทนะครับผมถ้าเกรด C เนี่ยเลขไมล์ 150,000 ขึ้นเนี่ยราคา 389,000 บาทนะครับผม คำว่าเกรด A ก็คือเลขไมล์เนี่ยตอนนี้จะมีอยู่ประมาณ 30,000 40,000 50,000 60,000 ไม่ข้ามแสนใครมาก่อนก็เลือกไมล์น้อยก่อนไปนะครับราคา 439,000 นะครับ ภายในทุกคันก็คือจะเป็นแบบนี้หมดเลยนะครับเบาะผ้า นะครับคอนโซลแบบนี้หน้าตาแบบนี้เลย เป็นเกียร์เดินหน้านะครับ6 สปีดนะครับผมถุงลมนิรภัยคู่นะครับ นี่จะเป็นลักษณะแบบนี้ทั้งหมด ย้ำอีกทีนะครับรถกลุ่มนี้จะจอดอยู่ที่ลานจอดแสมขาวนะครับจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ แต่แซมมาถ่ายคันนี้เนื่องจากว่ามีการปรับราคามาเมื่อเช้ารถจอดอยู่ที่นี่พอดีแซมยังไม่ได้เข้าแสมขาวก็เลยรีบมาถ่ายอัปเดต ให้ลูกค้าก่อนเลยนะครับผมเป็นตัว E นะครับ 2.4 ตัว E นะครับก็คือจะมีตัว Carry Boy ทรงเสมอเก่งแบบนี้ทั้งหมดนะแบบนี้เลย คันนี้มันอาจจะ เคลอะนิดนึงนะครับคันนี้ นะครับผม นี่อันนี้เป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับเป็นตัวอย่าง นะครับ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เหมือนกันทั้งหมดนะครับผม ย้ำราคาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เลขไมล์ไม่ข้าม 100,000 ราคา 439,000 บาทนะ ถ้า 100,000 ไม่ข้าม 15,000 150,000 จะราคา 429,000 นะครับ แต่ถ้า 150,000 ขึ้นไปแล้วเนี่ยราคา 389,000 บาทนะครับผม เดี๋ยวราคาแซมจะลงไว้ในส่วนของตัวรายละเอียดในคลิปอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวแจ้งกลับไปอีกครั้งหนึ่ง ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาอัปเดตราคา 4 ประตูตัวเตี้ยเกียร์ธรรมดา เป็นแบบมีหลังคาแคลรี่บอยนะครับทั้งหมดเลย นะครับผมมีประมาณ 300 คันนะครับ จอดอยู่ที่ ลานจอดแสมขาวจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับผม ราคาที่แซมแจ้งไปนี่คือราคา รวมในส่วนของ VAT ให้เรียบร้อยแล้วนะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะครับ รวมให้เรียบร้อยหมดเลยนะครับผมก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้สั้นๆนะครับ มา อัปเดตราคา 4 ประตูโตเต้นิดนึง นะครับผมสนใจยังไงโทรหาแซมนะครับ 086 354 3692 นะครับ ถ้าจะไปดูรถกลุ่มนี้อยู่ที่แสมขาวโทรหาแซมล่วงหน้าก่อน 1 วันนะครับ 086 354 3692 นะครับ โอเคครับไปแล้ว สวัสดีครับ